แบบคือเขาสามารถคิดตามสิ่งที่เราตอบได้แล้วก็รู้สึกว่าแบบคำตอบของเรามันมีคำพูดที่น่าสนใจอยู่แล้วเขาก็แบบ เมื่อวานใครได้ดู The Standard บ้าง พี่เขาถามคำถามดีเนาะ หมายถึงว่าตัวคำถามมันก็ดีแล้วเขาก็แบบถามสิ่งที่เราตอบไปด้วยดีมากเลยอะ ทำยังไงถึงจะเป็นคนแบบ คือเขาสามารถคิดตามสิ่งที่เราตอบได้แล้วก็รู้สึกว่าแบบคำตอบของเรามันมีคำพูดที่น่าสนใจอยู่แล้วเขาก็แบบสามารถถามต่อจากสิ่งที่เราพูดได้อะคือหมายถึงแก้วอะ ชอบตอบคำถามที่คนถามตั้งใจถามแล้วก็ตั้งใจฟังเรามากๆอะแบบเราตอบอะไรไปแล้วเขาก็แบบคิดตามอะไรเงี้ย คนที่ทำแบบเนี้ยได้คือที่ Standard Pop กับพี่เต๋อนะวพลที่แก้วรู้สึกว่าที่เขาฟังเราตอบเพราะว่าตอนสัมภาษณ์ Girls Don't Cry พี่เต๋อถามแบบ เมื่อไหร่จะใส่ได้วะเนี่ย ถามสิ่งที่เราสิ่งถามต่อจากสิ่งที่เราตอบแก้วทำไม่ได้อ่ะทุกคนทำไมอ่ะประกอบใหม่ไม่ได้ต้องถึงขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้มันหาล็อกไม่ได้มันไม่ได้ยากปะเฮ้ยถูกไหมแต่ไม่ถูกทิศอ่ะมันไม่ถูกทิศสงสัยได้เรียกพ่อไม่พ่อไม่รู้หรอกว่าทำยังไงมีแก้วคนเดียวเท่านั้นที่รู้ วันนี้แล้วนะ เอาแล้วหล่นแล้วหล่นเลยเปล่านะ งองแงแล้วใช่ เมื่อประมาณเมื่อวานบ้างแล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาแก้วก็จะมาบอกความรู้สึกแก้ววันนี้ เริ่มยังไงดีนะคือจริงๆอ่ะไม่ได้จะโทษใครนะแต่แค่อยากมาแชร์แบบสิ่งที่รู้สึกอยากเล่าให้ทุกคนฟังเตรียมทิชชู่นะคะก็เรื่องโปรโมทใช่ไหม คืออันเนี้ยอยากบอกทุกคนก่อนนะว่าไม่ได้จะอ้างถึง member คือเห็นสิ่งที่ทุกคนพยายามแบบแก้ตัวต่างๆอ่ะเพราะว่าทุกคนอ่ะกลัวเราอ่ะจะไปอ้างถึง member ถูกปะแบบคือไม่มีใครโทษ member เลยคือไม่มี คือเราเป็นเพื่อนกันนะแล้วทำไมเวลาเพื่อนได้โอกาสจะไม่ยินดีวะ นึกออกไหมคือไม่ได้มีใครโทษ member เลยแต่สิ่งที่ทุกคนกำลังพยายามแบบเถียงกันอยู่อะเพราะว่ามันกลัวจะไปพาดพิงว่าใครสักคนกำลังแต่จริงๆมันไม่มีใครผิดพูดในแง่ว่าไม่มีใครผิดก่อนนะอันดับแรกแล้วก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะก็คือวันนั้นที่เห็นตารางเพื่อนได้เดินสายโปรด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเราอิจฉาแล้วก็ทักไปหาเพื่อนเอ้ยทำไมได้ไปวะเพราะมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าคือได้ปล่อยเพลงเราก็ได้ไปใช่ปะมันไม่มีตรงไหนเลยว่าไปเดินสายเพราะว่าคือโปรโมทแฟนมีตมันคือโปรโมทเพลงมันเห็นกันชัดๆอยู่แล้วว่ามันคือ